สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ ครูชินะ จะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เพิ่งเจอกับตัวเองนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และณตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกนั้น ยังหลงเหลืออยู่ในความรู้สึกนะคะ มันเป็นสภาวะจิตที่รู้สึกว่าสบายแล้วก็เปี่ยมสุข คือไร้ความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันก็ไม่ได้หมายความว่า ชีวิตของคนเราอ่ะจะหมดปัญหาหรือไม่มีอะไรจะทำหรือ ไม่รู้จะทำอะไรมันคนละอย่างกันนะคะ ด้วยการงานทุกหน้าที่นะคะครูชินะก็ยังรับผิดชอบอย่างปกติ แล้วทีนี้ค่ะมันมีสภาวะหนึ่งมันแวบเข้ามาในความรู้สึก นั่นก็คือสภาวะจิตใจที่รู้สึกสบายและเปี่ยมสุข แล้วคราวนี้ค่ะ สภาวะจิตใจนี้ค่ะ มันรู้สึกว่าครูชินะมีความรู้สึกว่ามันเบาสบาย ทำงานทุกอย่าง มันก็มีพลังที่จะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จ ออย่างดีเลิศนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะเมื่อครูชินะอยู่ในสภาวะจิตที่รู้สึกสบายและเปี่ยมสุขอะค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันอ่ะแล้วคราวนี้พอ ครูชินะก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็ มานั่งคิด อะไร อะไรที่ครูชินะรู้สึกสบาย วิธีการไหน ความคิดแบบไหนณห้วงเวลานั้นที่ทำให้ครูชินะเนี่ยรู้สึกว่าจิตใจมันเบาสบายและมีความสุขแล้วคราวนี้ครูชินะก็ นั่งคิด อะไรที่ทำให้ครูชินะรู้สึก จิตใจสบายเปี่ยมสุขและมีความสุขอย่างที่สุดนะคะ ครูชินะเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบคิดนะคะแล้วก็จดบันทึก กลั่นกรองตกผลึกในความรู้สึก เปี่ยมสุข สบายจิตใจมันรู้สึกสบายอะค่ะทั้งๆที่มีงานมีหน้าที่ทำทุกอย่าง เหมือนทุกๆวันนะคะแต่วันนั้นมันเป็นสภาวะจิตที่รู้สึกสบายที่สุดมีห้าเรื่องด้วยกันที่คุณครูชินะ จดบันทึกแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยมีสภาวะจิตที่สบายและเปี่ยมสุขดังที่ครูชินะเจอค่ะ ในเรื่องแรก ที่คุณครูชินะ รู้สึกสบายนั่นก็คือ ครูชินะรู้วิธีสุข วิธีมีความสุข ด้วยตัวเองได้ และทำได้ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งรู้วิธีสุขและทำได้ด้วย นะคะ ข้อที่สอง ครูชินะเชื่อว่าทุกท่านสามารถ เข้าใจได้เลยรู้วิธีสุข แต่ละคนนะคะมีวิธีที่จะมีความสุขแตกต่างกันไปนะคะแล้วคราวนี้พอครูชินะรู้วิธีสุข และทำได้ด้วยทำได้จริงๆด้วยนะคะข้อที่สอง ครูชินะรู้เท่าทันความคิดของตัวเองรู้เท่าทันอารมณ์และความรู้สึก ของตัวเอง หมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อไหร่ที่มีความรู้สึก และอารมณ์ ทั้งบวกและลบ เห็น มองเห็นอารมณ์ และความคิดมองเห็นความคิดว่าฉันคิดอะไรอยู่ มองเห็นอารมณ์ของตัวเองณห้วงเวลานั้นฉันมีอารมณ์ลบหรืออารมณ์บวก และรู้วิธีการจัดการ หากมีอารมณ์บวกก็ดีไปใช่ไหมคะแสดงว่าทำให้เรามีความสุขได้แต่หากเรามีความคิดลบส่งผลให้เรามีอารมณ์ลบแน่นอนนะคะสารไม่ดีก็จะหลั่งออกมาคุณครูชินะเห็นว่าฉันคิดลบอยู่นะตอนนี้ฉันกำลังมีอารมณ์ลบนะ เอา คือพอเราเห็นแล้วก็เรา ครูชินะมีวิธีการจัดการอารมณ์ลบและความคิดลบนั้น ทุกทุกเรื่อง นะคะซึ่งกระบวนการคิดของคนนะคะมันมีเยอะมากในเรื่องของการคิดลบส่งผลให้เรามีอารมณ์ลบอะค่ะ ซึ่งมันละเอียดอ่อนมากอ่า อันนี้ จะบอกกว้างๆว่าเมื่อไหร่ที่คิดลบเห็นมันให้ชัดว่าคิดลบอยู่ และเมื่อไหร่ที่คิดลบอารมณ์ลบมันก็จะเกิดขึ้นตามความคิดมีวิธีการจัดการความคิดลบและอารมณ์ลบไม่ให้มัน ไม่ให้มันอยู่กับเรานานและแทนที่ด้วยความคิดบวกและอารมณ์บวกทันที นะคะ นั่นคือข้อที่สองครูชินะจะไม่ยอมให้ความคิดลบมันอยู่กับครูชินะนานเพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดลบนานเกินไปมันก็จะมีอารมณ์ลบเกิดขึ้นรีบ เห็นมันให้ชัดและจัดการมันทันทีด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไปแล้วแต่เรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ นั่นคือเรื่องที่สองที่ครูชินะมีสภาวะจิตที่รู้สึกสบายและเปี่ยมสุขนะคะสำหรับไลฟ์สดในวันนี้นะคะกลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกจริงๆและทำได้จริงและเห็นผลจริงนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดครูชินะในวันนี้นะคะขออนุญาต ทักทายนะคะ อ่าสวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะคุณเกตคุณรอเชตคุณมารีนานะคะคุณสุปรีนานะคะคุณพานีนะคะก็ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดครูชินะในวันนี้นะคะจะมาในหัวข้อเรื่องเปี่ยมสุข ด้วยสภาวะจิตที่เปี่ยมสุขมีอารมณ์สุขมีความสุขนะคะคราวนี้เข้าสู่ข้อที่สามนะคะเรื่องที่สามที่คุณครูชินะ มีความรู้สึกจิตที่มันเบาสบายแล้วก็เปี่ยมสุขมันอยู่ในสภาวะจิตที่มีความสุขอะค่ะห้าเรื่องด้วยกันนะคะย้อนอีกนิดห้าเรื่องด้วยกันและตอนนี้ครูชินะบอกไปสองเรื่องแล้วยังไม่ลงลึกนะคะ เรื่องที่สาม ที่คุณครูชินะ รู้สึกว่าสภาวะจิตของครูชินะเนี่ยมีความสุข เปี่ยมสุขนะคะเรื่องที่สามนั่นก็คือ เข้าใจ คน เข้าใจธรรมชาติของคนต้องใส่คำว่าธรรมชาติด้วยนะคะเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาคำว่าธรรมชาติธรรมดา ธรรมะ ธรรมชาติสิ่งที่แสดงสิ่งที่แสดงออกของคนที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจธรรมชาติของคน เราก็จะ รู้สึกว่า ไม่มีความทุกข์กับสิ่งที่คนแต่ละคนแสดงออกแสดงพฤติกรรมออกมาให้เราเห็น ไม่ว่าพฤติกรรมนั้นจะเป็นพฤติกรรมลบหรือพฤติกรรมบวก หรือจะเป็นคำพูดลบหรือจะเป็นคำพูดบวก ที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นนะคะ หรือเราบังเอิญได้ยิน เขาพูดลบ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองเกี่ยวกับคนอื่นหรือเกี่ยวกับตัวเราแต่บังเอิญเราได้ยินแน่นอนนะคะถ้าเป็น คนที่ไม่เคย ได้ฝึกความเข้าใจคนเข้าใจธรรมชาติของคนก็จะมีอารมณ์ร่วม กับสิ่งที่เขาพูดมากระทบหูของเรามากระทบความรู้สึกของเราโดยเฉพาะถ้า ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราไม่ว่าจะลบหรือบวกใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องบวกที่เกี่ยวกับตัวเรามันก็ดีไปแต่ถ้าบังเอิญเราได้ยินเป็นเรื่องไม่ดีที่เกี่ยวกับตัวเราแน่นอนนะคะเราก็จะมีอารมณ์ ลบเกี่ยวอ่าเกี่ยวกับคนนั้น อ่าแต่ในข้อสามถ้าเราเข้าใจธรรมะธรรมชาติของคนนะคะ เราก็จะมีกระบวนการคิดที่ เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเราได้ เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ เราทั้งเชิงบวกและเชิงลบปล่อยไปค่ะเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติ ใครจะคิดอย่างไรกับเราช่างเขา เรารู้ตัวดีว่าเราทำอะไรอยู่เรามีสติรับรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ไม่โกรธ ไม่ได้สนใจ แต่ฉันรับรู้และฉันเข้าใจเธอฉันรับรู้ว่าเธอกำลังรู้สึกอย่างไรและฉันเข้าใจธรรมชาติของเธอฉันเข้าใจธรรมชาติของคนทุกคน คุณครูชินะไม่อยากใช้คำว่าให้อภัยเพราะเมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าให้อภัยแสดงว่าเราโกรธ แสดงว่าเรารู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้นเราก็เลยต้องให้อภัยใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการให้อภัยยังไม่ต้องพูดถึงเพราะเมื่อไหร่ที่เข้าใจธรรมชาติของคนนะคะ เข้าใจเธอไง ฉันไม่ได้โกรธเธอก็เลยไม่ต้องให้อภัยไงคะ นะอันนี้ข้อที่สามแล้วนะคราวนี้ข้อที่สี่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์สดของครูชินะนะคะ สำหรับในค่ำคืนนี้ยกสภาวะจิตที่เปี่ยมสุขทำอย่างไรครูชินะห้าข้อทำได้ออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะคะมีโพยตั้งอยู่บนตักแต่แทบจะไม่ได้ดูเลยเพราะมันออกมาจากความรู้สึกที่เปี่ยมสุขและสภาวะจิตที่สบาย นะคะคราวนี้ข้อที่สี่ ข้อที่สี่แล้วนะอ่ะดูโพยนิดนึงอ่าคราวนี้ ทุกเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าของเราอะค่ะ ทั้งดีและไม่ดี ทั้งเป็นเหตุการณ์ลบและเป็นเหตุการณ์บวกที่เข้ามา ให้เราได้รับรู้ด้วยความรู้สึกอะค่ะ ครูชินะมองว่ามันคือบทเรียน บทเรียนที่จะสอนเรา บทเรียนที่จะให้เราเติบโต เพื่อที่จะยกสภาวะจิตของเรา ให้สูงขึ้นในอีกระดับหนึ่ง แค่นั้นเองอะค่ะ เมื่อเรามองอย่างนี้ เราก็มีแต่ได้กับได้ ใช่ไม่ใช่ แต่ ถ้ามันมีเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามาในความรู้สึกของเราอะค่ะ แล้วเราไปตีความว่าเฮ้ย ทำไมซวยอย่างนี้วะ เฮ้ย ทำไมจึงเป็นฉันวะ จิตของเราก็จะดิ่งลงเหวเลยค่ะ และเรารู้สึกแย่ เมื่อจิตของเราดิ่งลงเหวเรารู้สึกแย่แน่นอนนะคะ มันก็จะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาเพราะข้างในมันจะตรงกับข้างนอกในสภาวะจิตที่เราคิดอยู่เมื่อเราคิดลบกับเหตุการณ์นั้นมันก็จะดึงสิ่งไม่ดีเข้ามา ให้เราเจอสิ่งไม่ดีที่ตรงกับภายนอกใจของเราแค่นั้นเองค่ะนั่นคือเหตุผลที่ครูชินะกำลังจะบอกคุณว่า ทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกเรื่องลบเหตุการณ์ดีหรือไม่ดีมองมันไปเลยว่ามันคือบทเรียนชีวิตที่เข้ามาสอนตัวเรา แค่นั้นเองอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องดีแน่นอนมันยอดเยี่ยมโอ้โหแสดงว่ามันตรงกับข้างในใจของเราอะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดี แสดงว่าเหตุการณ์ตรงหน้ากำลังสอนอะไรเราเพื่อให้เรารกยกระดับจิตของเราอะ เพื่อให้เราแก้ไขจิตของเราอะ เพื่อให้เราปรับพฤติกรรมภายนอกอะ แล้วมันสะท้อนที่อยู่ข้างในอ่ะเหตุการณ์ภายนอกที่มันไม่ดีอ่ะ มันแค่กำลังสอนกำลังบอกเราว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ แล้วมันต้องอย่างไรล่ะ มันถึงจะภายนอกมันถึงจะดีตรงกับที่จิตข้างในที่เราคิดอยู่อ่ะ แค่นั้นเองอะค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเป็น คือกุชินะบอกทุกเรื่องเลยค่ะที่มันเข้ามาทั้งที่เกี่ยวกับตัวเราและไม่เกี่ยวกับตัวเราแต่บังเอิญเราไปเห็นเราไปเจอค่ะ เช่น มันเป็นเรื่องธรรมชาติกุชินะเป็นคนอ่า เวลา ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะอ่าเอาเรื่องที่ มันไม่เกี่ยวแต่พาตัวเองให้ไปเกี่ยว เป็นคนชอบช่วยเหลือแม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กๆอะค่ะ หอยทากเขาเดินข้ามถนน กิ้งกือ เขาเดินข้ามถนนกุชินะออกกำลังกายเป็นซอยเข้าเข้าออกบ้านกุชินะก็จะหยิบเขาเขาอยากข้ามถนนใช่ไหมถ้าเขาข้ามช้าอาจจะมีรถมาเหยียบเขาได้กุชินะก็จะหยิบเขาเนี่ยค่ะ ออกไปจาก มาข้ามอีกฟากหนึ่ง ก็จะทำแบบนี้ถ้าเห็นก็จะช่วยกิ้งกือที่อยู่ในบ้านก็จะบอกทุกคนเลยว่าห้ามเหยียบถ้าเจอก็ให้หยิบเขาแล้วก็พาเขาออกข้างนอก นะคะ ก็ ช่วยเขาทำอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้หวังผลอะไร แต่รู้โดยธรรมชาติเลย จิตและความคิดที่เราทำออกไปอะค่ะมันจะดึงคนที่ทำอย่างเนี้ยกับเราด้วย เราช่วยเขาข้ามถนน เราช่วยไม่ให้เขาบาดเจ็บ คนอื่นก็จะช่วยเราให้เราไปถึงเป้าหมาย คนอื่นก็จะช่วยเราไม่ให้เราบาดเจ็บ ก็จะมีผู้คนเข้ามาช่วยเรามันเป็นคลื่นความคิดเดียวกันที่มันง่ายมากอะค่ะ ถ้าคุณเข้าใจเคล็ดลับข้อนี้มันเป็นเรื่องง่ายมากที่คุณแสดงออกไปคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นจาก จากผู้คนและสิ่งภายและสิ่งแวดล้อมภายนอกที่เขาจะช่วยเราเช่นกันนะคะ อันนี้คือการตีความเหตุการณ์ที่เข้าที่เข้ามาในความรู้สึกเราค่ะ และเหตุการณ์อีกหลายๆอย่างที่คุณครูชินะเจอซึ่งไม่เกี่ยวกับเราแต่เราเห็นด้วยตา เช่น เห็นผู้ชายหลายๆคนช่วยกันหามบอร์ด บอร์ดหมายถึงป้ายใหญ่ๆถ้าหามคนเดียวมันหามไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ครูชินะเห็นและครูชินะตีความว่านั้นคือบทเรียนที่กำลังสอนครูชินะว่า การสามัคคีกัน ความร่วมมือกันนะคะ ทั้งอวัยวะของเราทุกส่วน เมื่อไหร่ที่เรามีความสามัคคีและเราร่วมมือกัน เราสามารถที่จะเดินไปถึงเป้าหมายอะไรบางอย่าง ให้เขาเชื่อมสัมพันธ์กัน ไม่เฉพาะอวัยวะที่จะต้องสามัคคีกันในร่างกายเรา ในองค์กรก็เช่นกันนะคะ สิ่งที่ครูชินะเห็น ครูชินะเห็นแค่ผู้ชายหลายๆคนช่วยกันหามบอร์ดย้ายไปอีกที่หนึ่งอะค่ะ คนเดียวหามไม่ไหวแน่นอน เพราะว่าบอร์ดใหญ่ๆ ป้ายใหญ่ๆ มันก็หนักใช่ไหมคะ ก็ตีความว่า นั่นคือเมื่อไหร่ที่องค์กร องค์กรหนึ่งถ้ามีความรักและสามัคคีและมีความเข้าใจกัน องค์กรนั้นมันก็จะเจริญรุ่งเรือง สามารถผ่านอุปสรรคและปัญหานั้นไปได้ อันนี้เรื่องที่ไม่เกี่ยว แต่เอามาให้เกี่ยว เพราะว่ามันเป็นบทเรียนสอนสอนเรา แล้วถ้าเรื่องที่มันเกี่ยวโดยตรงอะค่ะ เกี่ยวโดยตรงเช่น ผู้ปกครองในห้องมีปัญหา ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ก็เข้าไป เข้าไปคุย เข้าไปเคลียร์ ถ้าครูผิดก็แค่ขอโทษ และเริ่มกันใหม่ แค่นั้นเองค่ะ แล้วคราวนี้พอพูดถึงปัญหามันก็จะเข้าสู่ข้อที่ห้าอ่ะอันนี้ข้อที่สี่ยกตัวอย่างเยอะมากนะคะ ทั้งที่เกี่ยวและไม่เกี่ยว กับตัวของเราเองนะคะ คราวนี้ข้อที่ห้าคุณจะต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีเลิศ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้แก้ปัญหา แม้กระทั่งปัญหาเล็กๆอะค่ะ คุณปล่อยไปปล่อยไปมันก็จะกลายเป็นดินพอกหางหมู แล้วคราวนี้ค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่มีความสุข เพราะคุณปล่อยให้ปัญหานั้นนะคะจากปัญหาเล็กมันกลายเป็นดินพอกหางหมูและมันเยอะ มันก็จะเข้าสู่สภาวะที่มีความทุกข์ และก็ต้องใช้เวลาเยอะในที่จะแกะปัญหานั้นแต่ละปมแต่ละปมอะค่ะ เมื่อไหร่ที่เป็นปัญหาแม้เพียงเล็กน้อยเคลียร์เลยค่ะ แก้เลย แก้มันเลยทำมันเลย อย่าปล่อย ให้ปัญหานั้นคาราคาซังทำทันที แก้ทันที ลุยทันที ลงมือทันที แล้วคุณจะเป็นนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณฝึกจิตของคุณอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆ แม้ปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาในความรู้สึก เข้ามาณตอนนั้นคุณจะแก้มันทันที ทั้งในร่างกายจิตใจของคุณจะแก้ปัญหานั้นอย่างง่ายดายโดยทันที วงเล็บเชิงบวก เพราะคุณคิดบวกไงคะ ใครที่ติดตามคลิปและไลฟ์สดครูชินะ คุณจะกลายเป็นคิดบวก เป็นคนคิดบวกแล้ว ทุกเรื่องราวทุกปัญหาที่เข้ามา คุณจะแก้มันในเชิงบวกทันที โดยที่ไม่ต้องไปโทษเพราะคนนั้นเพราะคนนี้เพราะเหตุการณ์นี้ฉันเลยเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้ฉันเลยแก้ไม่ได้คุณจะไม่เป็นคนอย่างนี้ใครที่ติดตามทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปครูชินะอยู่นะคะและศีลเสมอจึงเจอกันใครที่ติดตามครูชินะจริตครูชินะเป็นยังไงห้าเคล็ดลับในวันนี้ที่จะทำให้สภาวะจิตของคุณสบายและเปี่ยมสุขคุณจะเข้าใจห้าเคล็ดลับนี้ทันทีเลยซึ่งในในข้อหนึ่งและข้อสองครูชินะยังไม่ได้อธิบายลงลึกแต่เชื่อว่าคุณเข้าใจทันทีทวนอีกครั้งนะคะจะจบและทวนอีกครั้ง เมื่อไหร่ที่คุณต้องการจิตที่สบาย สภาวะจิตที่สบายและเปี่ยมสุขคุณอาจจะมีห้าข้อนี้อยู่แล้วแหละแต่คุณครูชินะมากรุ๊ปให้คุณเห็นว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังมีบ้างไม่มีบ้าง ฝึก ให้มีซะ และคุณจะมีความรู้สึกว่ามีจิตใจที่สบายเปี่ยมสุข แล้วครูชินะก็แบ่งปันจากประสบการณ์ที่ทำได้จริงทวนอีกครั้งสภาวะจิตที่สบายและเปี่ยมสุขข้อหนึ่งรู้วิธีสุขและทำได้ ข้อสอง รู้เท่าทันความคิดและรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองรู้วิธีการจัดการความคิดและอารมณ์ของตัวเองหากมันเป็นลบไม่ให้มันออกมา อ่าไม่ให้ออกมา ทำร้ายคนอื่นและที่สำคัญก่อนจะไปทำร้ายคนอื่นอะสารไม่ดีอะมันหลั่งในทำในร่างกายของเราอะสกัดมันทันทีไม่ให้มันอยู่กับเรานานความคิดลบอารมณ์ลบ นะคะ อย่างที่สาม เข้าใจธรรมชาติของคนที่อยู่รอบตัวเราและเข้าใจธรรมชาติของคน อื่นๆที่อยู่ในโลกโซเชียลที่เข้ามาในโลกโซเชียลที่พอเราจับโทรศัพท์แล้วมันก็เด้งเข้ามาใน Facebook ในในเพจต่างๆอะค่ะทั้งเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจธรรมชาติ ของสิ่งที่เข้ามาในความรู้สึก ที่เราเห็นที่เราได้ยินนะคะเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะไม่จิตตกไปตามเรื่องราวและเหตุการณ์นั้นไม่จิตตกไปตามความคิดของคนกับปากที่เขาพูดออกมาให้เราได้รับสัมผัส ข้อที่สี่ ทุกเหตุการณ์ ที่เข้ามาในความรู้สึก ให้คุณเห็นกับตาได้ยินกับหูเข้ามาในความรู้สึกมันคือบทเรียน สอน เราให้ยกสภาวะจิต ที่สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งแค่นั้นเอง อย่างที่ห้าเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีเลิศ ยอดเยี่ยมแก้ทันทีทำทันทีไม่ปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมู ลองดูนะคะห้าเรื่องห้าเทคนิคที่คุณสามารถยกสภาวะจิตของคุณให้รู้สึกเปี่ยมสุขและมีความสุขดังที่ครูชินะเจออยู่ณตอนนี้อยากแบ่งปันให้ทุกคนมีความสุขและก็เจอสภาวะจิตที่เปี่ยมสุขนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะวันนี้ สุดยอดมากสำหรับวันนี้นะคะอยากเห็นทุกคนมีความสุขกับชีวิตแล้วก็ไปสู่เป้าหมายด้วยกันนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ